ใน EP ที่ 4 นะครับ จะพูดถึงนายทะเบียน การตั้งค่าปฏิทินนะครับ เริ่มต้นที่ไปที่นายทะเบียนวัดผล จากนั้น 2.1 ปฏิทินการศึกษา เลือกปี 2567 จากนั้นกำหนดนะครับว่าเราจะกำหนดวันเปิดภาคเรียนที่ 1 และที่ 2 วันไหนนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ระบบจำเป็นที่จะต้องใส่ทั้งหมด 4 ตัวนี้ เราจะใส่โดยวิธีการลากลงช่องของปฏิทินได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสน.จะย้อนกลับไปนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 67 นะครับ เราเปิดเรียนในวันที่ 16 พฤษภาใช่ไหมครับ เราก็ลากมาเลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นตัวเปิดภาคเรียนที่1เนี่ยจะไปอยู่ในรายการที่เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีก 3 ตัวนะครับ ทีนี้ปิดภาคเรียนที่1เนี่ยเราก็กำหนดได้เลยครับสน.จะกำหนดเป็นวันที่ 11 ตุลานะครับ และก็ทำการเปิดภาคเรียนที่2นะครับในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ และกำหนดที่ปิดภาคเรียนที่2นะครับในวันที่ 31 มีนาคมปี 68 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นระบบก็จะเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านโรงเรียนใดนะครับ ต้องการที่จะใส่ตัวงานนะครับ เช่นงานวันแม่นะครับ งานวันวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆ ถ้าหากว่าท่านลงในปฏิทินในนี้นะครับในตัวปพ.5 ก็จะปรากฏด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านไม่อยากลงก็ไม่เป็นไรนะครับ ระบบบังคับเพียงแค่ 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ